สวัสดีคอบอลทุกท่านด้วยนะครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของเอกม้าขาว FM 99 นะครับวันนี้สนทนาภาษาลูกหนังกับเอกม้าขาวก็จะมาพูดคุยสรุปตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงเดือนมกราคมเป็นตลาดหน้าหนาวก็ปิดฉากไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลิเวอร์พูลหงแดงเองก็ได้นักเตะเข้ามาเสริมทัพแค่คนเดียวคือหลุยส์ ดิอาซนักเตะชื่อดังจาก FC ปอร์โตก็ต้องบอกว่าดีกรีทีมชาติโคลัมเบียเลยนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันสำหรับนักเตะรายนี้ส่วนตัวอื่นๆก็ต้องบอกว่าก็มีมาคึกคักในช่วงท้ายตลาดนะครับมีทั้งตัวที่จะย้ายเข้าแต่ก็เป็นดิวล่มหรือว่านักเตะที่ปล่อยยืมตัวแล้วก็นักเตะที่ลิเวอร์พูลเองอยากจะปล่อยแต่ก็ไม่ได้ย้ายทั้งทางด้านดิว็อกโอริกี้แล้วก็ทางด้านมินามิโนะนะครับก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเอง1รายที่ เสริมทัพเข้ามาก็ถือว่าดีกรีไม่ธรรมดานะครับก่อนที่จะไปเจาะลึกเกี่ยวกับการซื้อมาขายไปของลิเวอร์พูลเองก็ไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนเลยนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับขอขอบคุณ Suzuki นะครับข้อเสนอสุดพิเศษกับ Suzuki Celerio Compact Car สุดคุ้มค่าคุณภาพเกินตัวประหยัดน้ำมันมากกว่า 20 กิโลเมตรต่อลิตรให้คุณเป็นเจ้าของได้ง่ายๆด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 328,000 บาทพร้อมผ่อนสบายๆนะครับเริ่มต้นเพียงเดือนละ 1,999 บาทสอบถามข้อมูลได้ที่โชว์รูมรถ Suzuki ทั่วประเทศหรือที่เว็บไซต์นะครับ suzuki.co.th นะครับคอบอลแฟนบอลสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์และก็โชว์รูมได้เป็นรถที่ต้องบอกว่าเล็กๆใช้ในเมืองคล่องประหยัดน้ำมันนะครับดาวถูกผ่อนสบายสามารถจับจองกันได้ใช้ไปเรียนใช้ไปทำงานได้ก็สบายนะครับตลาดรอบนี้ลิเวอร์พูลเองเนี่ยได้นักเตะมา1คนนะครับก็เป็นหลุยส์ ดิอาซก็มาดูดีกรีกันหน่อยนะครับย้ายจาก FC ปอร์โต้ค่าตัวคร่าวๆนี่ประมาณ37ล้านปอนด์นะครับเดี๋ยวมีออปชั่นบวกเพิ่มอีกนะครับสัญญา5ปีครึ่งหลุยส์ ดิอาซจะเซ็นกับลิเวอร์พูลไปจนถึงปี 2027 ค่าเหนื่อยตามข่าว 90,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ ดูฟอร์มการเล่นของหลุยส์ ดิอาซแล้วเนี่ยเล่นอยู่ทางด้านซ้ายเป็นพวกมิดฟิลด์ริมเส้นทางซ้ายหรือว่าเป็นกองหน้าก็บอกว่าเป็นตำแหน่งเดียวกับทางด้านซาดิโอมาเน่เลยนะครับก็เท่ากับว่าการย้ายทีมมาครั้งนี้ก็คงจะเข้ามาเบียดแย่งตำแหน่งกับซาดิโอมาเน่โดยตรงหรือถ้ามองในมุมดีก็ดีนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเองก็จะมีตัวรุกที่มีความเร็วจัดจ้านทางด้านซ้ายตัวเลือกเนี่ย2คนทั้งมาเน่แล้วก็ทางด้านหลุยส์ ดิอาซจริงๆเคยมีการวัดสถิติด้วยนะครับสปีดความเร็วของหลุยส์ ดิอาซเนี่ยต้องบอกว่าถ้าย้ายเข้ามาลิเวอร์พูลเนี่ยเร็วกว่าโมซาลาห์เร็วกว่าซาดิโอมาเน่อีกนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับเชื่อว่าถ้าปรับตัวได้เร็วเนี่ยได้ประโยชน์จากหลุยส์ ดิอาซแน่อย่างน้อยๆคือการได้นักเตะที่ชื่อชั้นอย่างหลุยส์ ดิอาซเข้ามาในทีมทำให้การแย่งในพื้นที่ริมเส้นทางด้านซ้ายมันน่าจะคึกคักแล้วก็อาจจะทำให้ซาดิโอมาเน่เนี่ยเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาได้ก็ต้องดูนะครับว่าจะโชว์ฟอร์มได้ดีขนาดไหนสำหรับทางด้านหลุยส์ ดิอาซก็ต้องบอกเป็นดีกรีทีมชาติโคลัมเบียเป็นนักเตะถ้า ในฟุตบอลของโปรตุเกสแล้วเนี่ยก็ต้องว่าเป็นนักเตะที่ต้องบอกว่าชื่อดังเลยนะครับเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับต้นๆของลีกเลยนะครับก็การย้ายมาครั้งนี้กุนซืออย่างเซร์คิโอคอนเซเซานี่ออกอาการหงุดหงิดเลยนะครับเพราะว่าไปเหมือนกับไม่โมโหทีมผู้บริหารของ FC ปอร์โตว่าปล่อยนักเตะอย่างหลุยส์ ดิอาซไปได้ยังไงเพราะว่าทีมปอร์โตเองก็ยังมีลุ้นแชมป์ในศึกฟุตบอลของลีกโปรตุเกสอยู่แต่ว่าข้อเสนอขนาดนี้แล้วลิเวอร์พูลเองตามเฝ้าทางด้านหลุยส์ ดิอาซมานานมากนะครับตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แล้วก็มีข่าวแต่ว่าก็ไม่ได้ย้ายครั้งนี้เองก็ต้องขอบคุณทางเจเกนคล็อปแล้วก็ FSG ด้วยที่ไม่ทำให้แฟนบอลที่ต้องเหงาแล้วก็ผิดหวังสุดท้ายมกราคมได้เสริมจริงๆนะครับเป็น ดิวที่บอกว่า ดิวขอมดำดินดิวฟ้าผ่าเลยสำหรับทางด้านหลุยส์ ดิอาซก็ยินดีกับแฟนบอลลิเวอร์พูลด้วยเชื่อว่าการได้หลุยส์ ดิอาซมาไม่มีอะไรเสียครับมีแต่ได้กับได้อยู่ที่ว่าหลุยส์ ดิอาซพอย้ายเข้ามาแล้วจะปรับตัวให้กับ เข้ากับระบบของลิเวอร์พูลแล้วก็เจเกนคล็อปรวมไปถึงสภาพร่างกายจะแกร่งพอสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหรือเปล่าเพราะว่าความเร็วอย่างเดียวไม่พอนะครับบอลอังกฤษเล่นกันค่อนข้างหนักเข้ากันค่อนข้างหนักเพราะฉะนั้นหลุยส์ ดิอาซเองก็ต้องพยายามปรับตัวให้เข้ากับสไตล์ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกให้ได้เร็วที่สุดแต่ดูจากสไตล์การเล่นดูจากวิธีการเล่นเชื่อว่าคงใช้เวลาปรับตัวไม่นานแล้วเดาว่าหลุยส์ ดิอาซจะไปได้สวยกับสไตล์ของเจเกนคล็อปผมฟันธงเลยครับว่าเข้ากับระบบลิเวอร์พูลแน่นอนนะครับส่วนนักเตะรายอื่นๆในช่วงตลาดรอบนี้เนี่ยนักเตะที่มีย้ายออก2ตัวนะครับแต่ว่าเป็นดิวยืมทั้งหมดนัทฟินลิปย้ายไปบอร์นมัธด้วยสัญญายืมตัวถ้าจำตัวเลขไม่ผิดค่าเช่าในการยืมตัวครั้งนี้น่าจะประมาณ 1,500,000 ปอนด์นะครับสัญญายืมตัวจนจบซีซั่น ปีนี้นัทฟิลิปโอกาสลงสนามน้อยมากนะครับถ้าเทียบกับซีซั่นก่อน ลิเวอร์พูลมีปัญหาเกมรับนักเตะอย่างโจโกเมสฟกิลฟันไดเชลมาติปมีปัญหาการบาดเจ็บแล้วทำให้นัทฟิลิปเนี่ยมีโอกาสได้ลงเล่นในช่วงท้ายซีซั่นแล้วผลงานดีแต่มาปีนี้ลิเวอร์พูลผิดคาดครับแนวรับเซนเตอร์แบ็กแบ็กขวาซ้ายไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยแบนเลยทำให้โอกาสของแนทฟิลิปไม่มีโอกาสได้ลงเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นเนี่ยทางที่ดีก็คือการปล่อยยืมทีมที่ เสนอข้อเสนอมาแบบจริงจังมีมานะครับแต่ว่าลิเวอร์พูลก็ตั้งค่าตัวไว้แต่ว่าทีมอื่นก็ไม่ได้ ยื่นข้อเสนอมาเท่ากับที่ลิเวอร์พูลตั้งเพราะฉะนั้นก็ลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ขายขาด ปล่อยยืมตัวให้บอร์นมัธไปใช้งานก็ ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเองก็ได้โคนาเต้มาด้วยทำให้ตัวเลือกในการใช้งานของแนทฟิลิปมีโอกาสลงค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นเป็นทางเลือกเป็นทางออกที่ดีสำหรับทั้ง ลิเวอร์พูลแนทฟิลิปแล้วก็บอร์นมัธด้วยส่วนอีกตัวหนึ่งที่ปล่อยยืมไปคือแบ็คขวาดาวรุ่งอย่างเนโกวิลเลียมนะครับปล่อยยืมให้กับฟูแล่ม ก็ดีลนี้เหมือนกับทางด้านแนทฟิลิปนะครับปล่อยยืมจนจบซีซั่นก็โอกาสลงน้อยครับถ้าไม่นับฟุตบอลถ้วยคาราบาวคัพ FA คัพเองทางด้านเนโกวิลเลียมเองเบียดตัวจริงลำบากครับเพราะว่าแบ็คขวาของลิเวอร์พูลก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนยาวๆแล้วปีนี้อาร์โนไม่เจ็บด้วยนะครับทำให้โอกาสลงของเนโกวิลเลียมมีโอกาสน้อยแล้วที่สำคัญผมดูฟอร์มแล้วเนโกวิลเลียม ยังเล่นแบบติดๆขัดๆอยู่ยังเรียกฟอร์มเก่งไม่ได้ก็อาจจะปล่อยให้ ฟูแล่มยืมตัวไปใช้งานไปเก็บเลเวลเหมือนฮาวิเอเลียตที่ปล่อยให้ฟูแล่มยืมตัวไปแล้วโชว์ผลงานดีก็ไม่แน่เดี๋ยวดูช่วงซัมเมอร์กลับมาถ้าฟอร์มดีอาจจะมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ของเจอร์เก้นคล็อปหรือไม่ถ้าฟอร์มดีแล้วจะมีออปชั่นซื้อขาดสำหรับทีมอื่นก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนตัวอื่นๆที่มีข่าวที่จะย้ายออกแต่ก็ไม่ได้ย้ายอย่างดิว็อกโอริกี้ก่อนในนี้มีข่าวกับทั้งนิวคาสเซิลเบิร์นลีย์หรือทีมในเกาโชเซราอิตาลีอย่างอาตาลันตาก็ไม่ได้ย้ายสุดท้ายดิว็อกโอริกี้ก็ยังปักหลักอยู่ที่แอนฟิลด์ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของลิเวอร์พูลต่อไปรวมไปถึง แนวรุกจากญี่ปุ่นอย่างทาคุมิมินามิโนะนะครับมีข่าวที่จะย้ายไป ลีดยูไนเต็ดช่วง 2-3 วันก่อนตลาดจะปิดนี่ต้องบอกว่าลีดนี่ต้องการที่จะดึงตัวทาคุมิมินามิโนะไปร่วมทีมแต่ว่า มินามิโนะเองก็ คงอยากจะอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับตัวเองบอกแล้วว่าอยากอยู่ลิเวอร์พูลต่อแล้วก็ที่สำคัญตัวมินามิโนะเองมีส่วนร่วมกับฟุตบอลคาราบาวคัพแล้วก็ ทีมได้เข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศด้วยก็อยากจะอยู่กับลิเวอร์พูลอยากพิสูจน์ตัวเองอยากจะคว้าแชมป์กับลิเวอร์พูลเพราะว่าย้ายมาจากซาลบวกจริงๆ ฟอร์มของมินามิโนะเองก็ยังไม่ได้ดีมากมายเท่าไหร่นะครับปล่อยให้ซาลัมตันยืมตัวไปเมื่อมกราคมเมื่อปีที่แล้วกลับมาก็ยังเรียกฟอร์มเก่งไม่ได้ยังปรับตัวเข้ากับฟุตบอลอังกฤษไม่ได้โดยเฉพาะเรื่องสภาพร่างกายเรื่องสปีดความเร็วก็ยังเป็นปัญหาอยู่สำหรับทางด้านทาคุมิมินามิโนะนะครับส่วนดีลที่ต้องบอกว่าดีลล่มของลิเวอร์พูลในช่วงตลาดจะปิดคืนสุดท้ายเลยนะครับก็นักเตะดาวรุ่งอย่างฟาบิโอคาร์วัลโยก็เป็นนักเตะจากฟูแล่มนะครับ ทางด้านลิเวอร์พูลเนี่ยสนใจคาร์วัลโยมาสักพักแล้วนะครับก็ ตอนแรกเนี่ยบอกว่าจะได้ครับตรวจร่างกายผ่านเรื่องสัญญาเรื่อง สัญญา5 ปีตรวจร่างกายผ่านเรื่องพวกนี้เนี่ยครบหมดแล้วเพียงแค่ว่าสุดท้ายแล้วเอกสารมีปัญหาทำเรื่องไม่ทันเส้นตายในช่วง 5 ทุ่มที่อังกฤษก็เลยทำให้ฟาบิโอคาร์วัลโยเนี่ยอดย้ายมาลิเวอร์พูลแต่ว่ามองอีกมุมหนึ่งก็ฟูแล่ม ใช้งานทางนั้นคาร์วัลโยได้จนถึงจบซีซั่นแล้วลิเวอร์พูลเองสามารถไปดึงคาร์วัลโยมาในถิ่นแอนฟิลด์ได้แบบฟรีๆนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่าลิเวอร์พูลเองก็ยังมีโอกาสที่จะได้ตัวแนวรุกดาวรุ่งอย่างฟาบิโอคาร์วัลโยเพราะว่าตามข่าวเนี่ย คาร์วัลโยเองกระตือรือร้นที่จะมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลต้องการ เล่นให้กับทางด้านเจเกนคล็อปถ้านักเตะมีใจแบบนี้เชื่อว่าในช่วงซัมเมอร์ลิเวอร์พูลเองก็อาจจะคว้า คาร์วัลโยมาแบบฟรีๆผมว่าดีลนี้ถ้าเป็นไปตามคาดลิเวอร์พูลเองคงจะได้นักเตะแบบฟรีๆนะครับอยู่ที่ว่า คาวาโยเองจะมีเปลี่ยนใจในช่วงจบซีซั่นหรือเปล่าแต่ดูแนวโน้มแล้วไม่น่าจะพลาดสำหรับดีลนี้นะครับส่วนหลังจากนี้ไปนะครับใน ช่วงฟีฟ่าเดย์ล็อตนี้เนี่ยมีนักเตะที่ไปลุยทีมชาติอย่างทาคุมิมินามิโนะเล่นศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนเอเชียกับญี่ปุ่นเกมล่าสุดเล่นกับซาอุดิอาระเบียญี่ปุ่นชนะมินามิโนะก็ยิงได้ด้วยนะครับในโซนอเมริกาใต้มีฟาบินโญมีอลิสันเบเกอร์ไปเล่น qualify ในโซนอเมริกาใต้ส่วนทางด้านหลุยส์ดิอาซนักเตะใหม่เองก็รอทำเรื่องวีซ่าอยู่แต่ดูแล้วไม่น่าพลาดยังไงก็น่าจะได้มาร่วมทีมลิเวอร์พูลเร็วๆนี้ในโซนแอฟริกานาบีเกต้ากลับมาสู่ทีมแล้วนะครับหลังจากที่ตกรอบน็อกเอาท์กลับมาฝึกซ้อมกับลิเวอร์พูลแล้วเพราะฉะนั้นที่เหลืออยู่ก็คือโมซาร่ากับซาดิโอมาเน่ยังไงก็เล่นจนถึงวันที่6แน่นอนนะครับเพราะว่าทั้ง2ทีมก็หลุดเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศทั้งคู่ทั้งซาดิโอมาเน่และครับโมซาร่า เส้นทางของ2คนนี้มีโอกาสที่จะเจอกันด้วยนะครับยังไงก็อวยพรให้ทั้งคู่เข้าไปถึงนัดชิงนะครับส่วนโปรแกรมหลังเบรกทีมชาติมาลิเวอร์พูลเองก็จะมีโปรแกรมลงเล่นในช่วงวันที่6 กุมภาพันธ์เป็นศึกฟุตบอล FA ครับเล่นที่แอนฟิลด์เจอทีมอย่างคาร์ดิฟชื่อว่าก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับทางด้านลิเวอร์พูลนะครับส่วน ในช่วงวัน ที่ 10 กุมภาพันธ์ก็ถือว่าเป็นเกมพรีเมียร์ลีกบิ๊กแมตช์เลยนะครับลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์เจอกับเลสเตอร์แต่ว่าวันนั้นนักเตะลิเวอร์พูลชุดใหญ่น่าจะกลับมาครบบรรยากาศน่าจะคึกคักดูจากแต้มลิเวอร์พูลเองยังมีลุ้นเบียดแชมป์ห่างๆกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่นะครับแต้มอาจจะดูห่าง9แต้มแต่ว่าโปรแกรมของลิเวอร์พูลแข่งน้อยกว่าซิตี้อยู่1เกมเพราะฉะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้โดยเฉพาะการที่นักเตะตัวหลักในช่วงกุมภาพันธ์ซีซั่นนี้กลับมาแบบ full team ผิดกับซีซั่นที่ผ่านมาครับมกรากุมภานักเตะลิเวอร์พูลทยอยกันเจ็บเป็นว่าเล่นแต่ว่าซีซั่นนี้กลับมาครบก็ทำให้บรรยากาศในการลุ้นแชมป์ก็ยังคึกคักอยู่นักเตะตัวหลักอย่างฟกิลฟันไดอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันรวมไปถึงเจคคอบเองก็ยังมั่นใจอยู่ว่าทีมยังมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่าบรรยากาศแบบนี้อาจจะทำให้ลิเวอร์พูลต่อยอดถึงการลุ้นแชมป์แล้วก็ในช่วงปลายเดือนก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับโปรแกรมนัดชิงชนะเลิศในฟุตบอลคาราบาวคัพที่เวมบลีย์ลิเวอร์พูลจะเจอกับทางด้านเชลซีนะครับก็สรุปเรียบร้อยนะครับคร่าวๆตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงมกราคมได้มา1ตัวดีลเดียวแต่ว่าเป็นดีลที่ต้องบอกว่าบิ๊กแมตช์ที่เหลือก็รอเพียงแค่หลุยส์ดิอาซปรับตัวให้เข้ากับระบบสไตล์ของลิเวอร์พูลระบบของเจเกนคล็อปที่ว่าทุกอย่างจะไปได้สวยนะครับก็ฝากไว้แค่นี้สำหรับ EP นี้นะครับก็มาสรุปกันสั้นๆสำหรับทางด้านตลาดซื้อขายนักเตะของหงแดงลิเวอร์พูลในช่วงมกราคมนี้นะครับก่อนจากการฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคอบอลแฟนบอลฝากติดตามทางเพจเอกม้าขาว FM 99 รวมไปถึงทางด้านช่อง YouTube ของเอกม้าขาวด้วยก็ชื่อเดียวกันนะครับเอกม้าขาว FM 99 นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าก็จะมาวิเคราะห์ก่อนเกมหลังเกมที่ลิเวอร์พูลจะลงเล่นนะครับพยายามจะทำคอนเทนต์มาให้แฟนลิเวอร์พูลได้ดูกันบ่อยๆนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะครับสวัสดีครับ